การล่มสลายของฟองสบู่หุ้นยักษ์อาจทำให้ตลาดหุ้นดูแย่กว่าที่คาดไว้ และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามกัน ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่ด้วยหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่กลุ่มเล็กๆ แต่ก็เกิดความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับภาวะ ฟองสบู่ ที่อาจถึงเวลาจะแตกได้ทุกเมื่อนักลงทุนระดับโลกหลายคนเตือนว่าตลาดหุ้นตอนนี้อาจแพงเกินความเป็นจริง และถ้าฟองสบู่นี้แตกตลาดหุ้นอาจเผชิญวิกฤตแบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นเคยประสบในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตลาดหุ้นทั่วโลกและสินทรัพย์สินอย่างทองคำกำลังพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งหุ้นที่วิ่งขึ้นนำตลาดส่วนใหญ่มาจากหุ้นยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเพียง สิบ ตัวขณะที่หุ้นขนาดกลางและเล็กหลายตัวกลับไม่ค่อยมีนักลงทุนสนใจนั่นสะท้อนถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างหุ้นกลุ่มนี้ หุ้นยักษ์เหล่านี้ซึ่งมักถูกเรียกว่า หุ้นนางฟ้า หรือหุ้นเทพ ได้รับแรงหนุนจากเทคโนโลยี AI ที่กำลังถูกยกให้เป็นตัวเปลี่ยนโลกอย่างแท้จริงด้วยความสามารถเหนือมนุษย์และโอกาสที่จะมาแทนที่แรงงานมนุษย์ในไม่ช้าเช่นเทคโนโลยีรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่กำลังทดลองใช้ในหลายเมืองใหญ่ทั่วโลก และคาดว่าในอีกไม่เกิน สิบ ปีข้างหน้าจะสามารถทดแทนแรงงานมนุษย์ได้หลายล้านคน มูลค่าตลาดของหุ้นไฮเทคยักษ์ย้ายบางตัวสูงทะลุหลายล้านล้านดอลลาร์เช่นบางบริษัทมีมูลค่าตลาดถึง สี่ ล้านล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านล้านบาท ซึ่งใหญ่กว่าตลาดหุ้นไทยถึง แปด เท่าตัวทำให้มูลค่ารวมของตลาดหุ้นสหรัฐพุ่งไปถึงราว หกสิบเอ็ด ล้านล้านเหรียญหรือคิดเป็น สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สหรัฐที่ ยี่สิบเก้า ล้านล้านเหรียญซึ่งเป็นระดับที่สูงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนความแตกต่างดังกล่าวทำให้นักลงทุนดังอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์มองว่าเป็นฟองสบู่และเริ่มเก็บเงินสดมากขึ้น ทฤษฎี Buffett Indicator ที่ว่า Market แคป ของตลาดหุ้นไม่ควรเกินกว่า จี ดี พี ของประเทศมากนักถูกละเมิดอย่างชัดเจนในสหรัฐเพราะโดยปกติ Market แคป มักจะต่ำกว่า จี ดี พี หรือในช่วงตลาดร้อนจัดก็จะแค่อยู่เหนือ จี ดี พี เล็กน้อยก่อนที่จะปรับฐานลงมาใหม่อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นโลกและตลาดหุ้นไทยในขณะนี้ยังอยู่ในระดับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งถือว่าเป็นระดับปกติ กลุ่มนักลงทุนที่ชอบหุ้นโตเร็วและเก็งกำไรมีข้อโต้แย้งว่าตลาดหุ้นสหรัฐเหล่านี้ไม่เหมือนตลาดอื่นๆเพราะบริษัทใหญ่ของอเมริกาเป็นบริษัทระดับโลกรายได้และกำไรส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากในประเทศแค่สหรัฐเท่านั้นแต่เป็นรายได้จากทั่วโลก ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้สัดส่วน Market แคป ต่อ จี ดี พี ของสหรัฐมาเป็นเกณฑ์ประเมินได้ง่ายๆอย่างเดียว แต่หากเทียบมูลค่าตลาดหุ้นสหรัฐกับเศรษฐกิจโลกจะพบว่าขณะที่ จี ดี พี สหรัฐคิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกตลาดหุ้นสหรัฐกลับมีมูลค่าถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหุ้นโลกนี่เป็นการบ่งชี้ว่าหุ้นบางกลุ่มอาจมีราคาสูงเกินไปอย่างที่หลายคนตั้งคำถามอย่างไรก็ตามข้อโต้แย้งจากฝั่งที่สนับสนุนก็คือสหรัฐมีความเป็นผู้นำระดับโลกในหลายด้านโดยเฉพาะเทคโนโลยีและอำนาจทางทหารการที่ตลาดหุ้นสหรัฐสูงกว่าสัดส่วน จี ดี พี จึงอาจเหมาะสมและสะท้อนความเป็นจริงในโลกปัจจุบัน ความจริงก็คือไม่มีใครทราบชัดเจนว่า Market Cap ของตลาดหุ้นสหรัฐควรจะใหญ่แค่ไหนแต่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกยังคงอยู่สูงในอเมริกาตามคำขวัญ Make America Great Again ที่นำมาซึ่งการลงทุนอย่างล้นหลาม แต่สิ่งที่น่าตกใจคือนักลงทุนยักษ์ใหญ่อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์และนักคิดชื่อดังอย่างเรดาลิโอได้แสดงความกังวลว่าหุ้นอาจแพงเกินไปจนกลายเป็นฟองสบู่ที่กำลังจะระเบิดพังทลายโดยบัฟเฟตต์เริ่มทยอยลดหุ้นและเพิ่มเงินสดไว้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ขณะที่นักลงทุนรายย่อยในอเมริกากลับตรงกันข้ามคือซื้อหุ้นมากที่สุดและกู้เงินเพื่อซื้อด้วยบัญชีมาจิ้นที่สูงถึงหนึ่งล้านล้านเหรียญจนหุ้นแค่เจ็ดตัวจากกลุ่มที่เรียกว่าเจ็ดนางฟ้ามีสัดส่วนตลาดรวมสูงถึงหนึ่งในสามของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่คือช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างยิ่งว่าใครจะถูกหรือผิดระหว่างนักลงทุนรุ่นเก่าที่กำลังฟันธงว่าตลาดจะร่วงกับนักลงทุนยุคใหม่ที่เชื่อว่าปัจจุบันคือโลกใบใหม่ที่บริษัทเทคโนโลยีโดยเฉพาะในสาย AI จะเข้าครอบครองตลาดและเปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างถาวร ผมเองยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าอนาคตของตลาดหุ้นสหรัฐจะเป็นอย่างไรแต่พยายามมองย้อนกลับไปยังประวัติศาสตร์ที่คล้ายคลึงกันเพื่อเรียนรู้บทเรียนแม้ว่าหลายคนในยุคนี้จะมองข้ามประวัติศาสตร์ไปเพราะโลกเปลี่ยนเร็วมาก ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจคือเหตุการณ์ตลาดหุ้นญี่ปุ่นในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่เคยรุ่งเรืองสุดขีดจนดัชนีนิกเกอิพุ่งจาก หกพันห้าร้อย จุดไปถึงเกือบ สามหมื่นเก้าพัน จุดใน สิบ ปีหรือเพิ่มกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินทบต้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งเราจะเห็นความคล้ายคลึงกับตลาดหุ้นสหรัฐในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาแม้จะต่างกันที่จังหวะและบริบท ช่วงเวลานั้นญี่ปุ่นกลายเป็นอัจฉริยะทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจด้านรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเกมและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นชื่อวัฒนธรรมการผลิตและระบบบริหารจัดการของโตโยต้าเป็นแบบอย่างระดับโลกรวมถึงสินค้านวัตกรรมอย่างเซมิคอนดักเตอร์ที่ญี่ปุ่นครองตลาดแต่สุดท้ายราคาหุ้นและอสังหาริมทรัพย์ก็พุ่งสูงเกินจริงจนกลายเป็นฟองสบู่ เมื่อฟองสบู่แตกดัชนีนิกเกอิฮวบจากจุดสูงสุดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปีครึ่งสู่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เศรษฐกิจญี่ปุ่นติดขัดโตช้าลงสังคมเข้าสู่ยุคผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วและนวัตกรรมใหม่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดขณะที่เกาหลีใต้และจีนเริ่มก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งสำคัญพร้อมทั้งสหรัฐที่มีสตาร์ทอัพและเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก เรื่องราวนี้ไม่ได้หมายความว่าสหรัฐจะต้องเจอสถานการณ์เดียวกับญี่ปุ่นในอดีตแต่ในฐานะนักลงทุนระยะยาวเราควรตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นและวางแผนรับมืออย่างรอบคอบหากบรรยากาศตลาดเริ่มแสดงสัญญาณฟองสบู่แตกเหมือนในอดีต อย่างที่กล่าวไปตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้สูงลิ่วเหนือพื้นฐานหลายเท่า อีกทั้งมีแรงลงทุนจากกลุ่มเล็กๆที่ผลักดันหุ้นยักษ์ย้ายจนราคาสูงเกินจริงท่านคิดว่าอะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ฟองสบู่แตกและเมื่อฟองสบู่แตกจริงตลาดหุ้นจะเผชิญวิกฤตแบบญี่ปุ่นหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย